นี้มี เกี่ยวกับวิญญาณคนที่อันนี้แวบเข้ามา คนที่เสียชีวิต
เหรอบ๊อบเนี่ยเหรอ
คนที่เสียชีวิตแล้วผูกพันเมื่อกี้แวบเข้ามา
แฟนเพิ่งเสียชีวิตเหรอ
คนที่เคยมารายการ
อ๋อแฟนของบ๊อบเพิ่งเสียชีวิต เหรอแต่กี้เห็นเหรอฮะ
แวบขึ้นมาครับ
แวบขึ้นมา
เป็น ต้องเรียนตามตรงก่อนว่า จะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนขึ้นมา เพราะพลังงานของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับเครื่องรับและเครื่องส่งเขา เขาท้อใจและเหนื่อยใจมาก แฟนเขาคล้ายๆมาให้กำลังใจว่าใช้คำเดียวเลยคือต้องอยู่ต่อ
อืม
เขายังอยู่ครับพลังงานบางๆครับพลังงานบางๆที่ยังเป็นห่วงอยู่ว่าคุณจะอยู่ยังไง แต่เขาบอกมาอย่างหนึ่งคือให้อยู่ต่อไป ผมได้ยินแค่นั้นนะครับ
อืมอืมเขาต้องทำอะไรบ๊อบต้องทำยังไงไหมฮะต้องไปทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลยังไงไหม
ครับ อันดั บแรกก็สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศให้เขาเนาะอุทิศะคือความมุ่งหมายให้เขาบอกไปเลย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องมีกำลังใจสู้ต่อไป เขาบอกเขารักคุณมาก แล้วเขาก็ห่วงคุณมาก
อืม อืม
สู้ๆนะครับ
ถ้าจะถามว่าเข้ามาในออฟฟิศนี้
ครับ
เห็นอะไรไหม
อย่างแรกเลยคือ
เห็นผีไหมอ่าเงี้ยถามตรงๆอ่ะในออฟฟิศนี่มีผีป่ะฮะ
เห็นผีใช่ไหม มันมี วันนี้พูดได้เนาะ
พูดนะฮะพูดได้เลยครับไม่เป็นไรครับในนี้ไม่มีใครกลัวผีฮะเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ฮะกลัวเหรอ
แต่ถ้าเห็นเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของคนบางคนที่เขาพกพาที่ไม่ใช่ไอ้ไข่
ที่ไม่ใช่ไอ้ไข่ก็คือ
แต่อยู่ในลักษณะของไอ้ไข่ คือวิ่งกันประมาณ ห้องทางฝั่งโน้น
ฝั่งโน้น
ใช่ครับทางฝั่งโน้น
ข้างหลังเราเป็นห้องทานอาหารนะฮะ
ใช่ครับประมาณฝั่ง
เหรอ
แถวๆโน้นแหละแถวๆเนี้ย
ฝั่งโน้น
เพราะฉะนั้นแล้วมีอยู่ประมาณแถบเนี้ย
นะครับ
ที่มีพกพาเครื่องรางที่เกี่ยวกับไอ้ไข่อ๋อ ไม่ใช่ครับผมเห็นเป็นรูปลักษณ์ของไอ้ไข่ ที่เป็นเหรียญของไอ้ไข่
เป็นเหรียญของไอ้ไข่มีที่บ้าน
เราได้ไอ้ไข่มาจากวัดหรือเขาให้มาหรือว่าไปซื้อเอาข้างทาง
คุณพ่อให้มา
แล้วคุณพ่อเอามาจากไหนครับ จากวัดเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เกี่ยวกับพลังงานอย่างหนึ่ง จะอธิบายอย่างนี้ครับบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ไอ้ไข่ เพราะว่าตอนนี้เจอบ่อยๆแต่ละบ้านแต่ละบ้านไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่แต่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยไม่ใช่ไอ้ไข่ก็ได้
เป็นใครครับ
เป็นวิญญาณกุมารบางอย่างที่เข้ามาแทรกแซง เข้ามาอยู่ในรูปปั้น รูปลักษณะอันนี้ อาจจะเป็นเหรียญอาจจะเป็นอะไรถ้าเราไปให้ความสำคัญกับเขาเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะมีบทบาทติดตามตัวทันที
อืม มีใครบูชาไอ้ไข่บ้าง ยกมือที
อันนี้ไปได้มาจากไหนครับ
บ๊อบ
เขาให้มาเนาะ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำครับคุณอาเพราะว่าไม่ใช่ของทางวัดโดยตรง
เออ
ครับ
ต้องมาจากทางวัดโดยตรง วัดชื่อวัดอะไรนะ
วัดเจดีย์ อันนี้คือเป็นพลังงานที่ดีนะแต่ว่าไม่ใช่ไอ้ไข่ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไอ้ไข่
อืม
ใช่ครับอย่างเงี้ยครับผมนี่คือกุมาร
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดหนึ่งนะครับกล้องตัวไหนครับ
ครับผม
นะฮะ
แต่ว่าเป็นพลังงานที่ไม่ได้น่ากลัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช่เกี่ยวกับพลังงานของไอ้ไข่โดยตรง
อืม
นะครับ